รับมือเพื่อนร่วมงาน Toxic สร้างภูมิคุ้มกันใจในที่ทำงาน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันใหม่นะคะ วันนี้วันใหม่มีเรื่องที่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอ หรือกำลังเจออยู่ในขณะนี้ เป็นเรื่องที่บางทีก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ นั่นก็คือเรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันนะคะ อยู่ที่ทำงาน เราเจอเพื่อนร่วมงานมากกว่าเจอคนในครอบครัวถูกไหมคะ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยที่เราต้องเจอเพื่อนร่วมงานที่ชอบพูดจาไม่ดี ชอบนินทาหรือว่าชอบบ่นไปเรื่อยอะค่ะ ชอบโยนความผิดให้คนอื่น หรือว่าชอบสร้างบรรยากาศที่ไม่ดีในที่ทำงาน มันก็ทำให้เราเนี่ยทำงานแบบไม่มีความสุข ทำให้เรารู้สึกเครียดแล้วก็หมดแรงบันดาลใจในการทำงานค่ะ บางทีก็ส่งผลกระทบไปถึงชีวิตส่วนตัวของเราด้วย ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับหรือคิดมากอยู่ตลอดเวลาค่ะ การต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษเนี่ย มันเป็นความท้าทายที่ยากมากๆนะคะ เราไม่สามารถเลือกคนที่จะมาทำงานด้วยได้เสมอไป แต่วันนี้วันใหม่เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่จะปกป้องสุขภาพใจของเรา แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข และไม่ถูกพลังงานลบๆเหล่านั้นนะคะ เข้ามาทำร้ายใจของเราได้อีก วันนี้วันใหม่จะมาเรียนรู้เคล็ดลับง่ายๆทางจิตวิทยานะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างมั่นคง แล้วก็ก้าวต่อไปสู่วันใหม่ที่สดใส และมีพลังในวันทำงานนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ จริงๆแล้วมันไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่ชอบเรา หรือคนที่เราไม่ชอบนะคะทุกคน แต่มันคือคนที่มักจะแสดงพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนั้นเนี่ยมันส่งผลกระทบทางลบต่อบรรยากาศการทำงาน สุขภาพจิตใจของคนรอบข้างค่ะ แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานโดยรวมด้วย พฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษเนี่ยค่ะ อาจจะแตกต่างไปในแต่ละคนนะ แต่โดยทั่วไปแล้วค่ะ เราก็มักจะเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ บางคนอาจจะชอบนินทาว่าร้ายคนอื่นนะคะ พูดถึงคนอื่นลับหลังในแง่ลบเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน ชอบพูดถึงข้อเสียของคนอื่น หรือว่าสร้างเรื่องราวที่มันไม่เป็นความจริงขึ้นมาค่ะ บางคนก็เป็นคนมองโลกในแง่ลบอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะบ่น จะตำหนิ จะมองเห็นแต่ปัญหา ไม่เคยเห็นด้านดีเลยนะคะ ทำให้บรรยากาศรอบข้างเนี่ยหม่นหมองไปหมดเลย นอกจากนี้นะคะ ยังมีเพื่อนร่วมงานที่ชอบโยนความผิดให้คนอื่นค่ะ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเนี่ย เขาจะไม่ยอมรับความจริงนะคะ พวกเขาเนี่ยมักจะไม่ชอบรับผิดชอบในส่วนของตัวเองค่ะ แต่จะพยายามหาแพะรับบาป หรือโทษคนอื่นอยู่เสมอค่ะ ฉันไม่เคยทำผิดนะคะ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย แล้วก็ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นอะไรอีก หรือเสนอไอเดียอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานนะคะ บางคนก็เป็นประเภทชอบควบคุมทุกอย่าง ในภาษาอังกฤษเรียกว่า micromanager คือชอบเข้าไปก้าวก่ายงานคนอื่นนะคะ ไม่เคยไว้ใจใคร แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการเท่านั้นค่ะ ซึ่งมันทำให้คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่มีอิสรภาพในการทำงาน หรือบางคนน่ะก็เป็นประเภทแบบแสดงออกอย่างไม่ตรงไปตรงมานะคะ เช่นไม่พอใจอะไรก็จะไม่พูดออกไปตรงๆค่ะ แต่จะแสดงออกด้วยการประชดประชัน หรือการกระทำที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ แล้วพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ มันมาทำร้ายหัวใจเราได้ยังไงบ้างนะคะ คือมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเรานะคะ ในหลายทางเลยค่ะ เมื่อเราต้องอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีพลังงานลบอยู่ตลอดเวลา อ่า เราจะรู้สึกเครียดแล้วก็วิตกกังวลค่ะ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ค่ะ เพิ่มมากขึ้น เหมือนเรามีแรงกดดันที่มันมองไม่เห็นเนี่ย คอยมาบีบ คอยมาบังคับเราอยู่ตลอดเวลา บางคนอาจจะรู้สึกหมดไฟในการทำงานไปเลยนะคะ ไม่อยากตื่นไปทำงาน ไม่อยากเจอเพื่อนร่วมงานคนไหนเลย หรือรู้สึกว่างานที่เคยชอบเนี่ย กลับกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อ มันไม่อยากทำงานอีกต่อไปแล้วอะค่ะ นอกจากนี้ยังอาจจะทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อเราถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าถูกโยนความผิดบ่อยๆอะค่ะ เราก็อาจจะรู้ รู้สึกแบบเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเองแล้ว หรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังดีไม่พอ บางคนอาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ หรือมีอาการทางกายภาพอื่นๆ ที่เกิดจากความเครียดสะสมค่ะ เช่นการปวดหัวปวดท้อง หรือว่าภูมิคุ้มกันตกค่ะ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาอธิบายว่าพลังงานลบๆเหล่านี้ค่ะ มันสามารถแพร่กระจายได้นะคะทุกคน แพร่กระจายไปให้กับคนรอบข้างค่ะ เหมือนกับการติดหวัดนั่นแหละค่ะ เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่เป็นผู้ที่คิดลบอยู่ตลอดเวลาเนี่ย พูดเรื่องลบๆให้เราฟังนะคะ เราก็จะมีแนวโน้มที่จะซึมซับพลังงานเหล่านั้นนะคะ เข้ามาไว้ใน ในตัวเอง ในความรู้สึกของตัวเองค่ะ ทำให้เราเองก็ ก็กลายเป็นคนที่คิดลบไปด้วยนะคะ หรืออาจจะกลายเป็นคนที่มีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะคะ ควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะคะว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษนะคะ ส่งผลกระทบกับเรายังไง ทีนี้เรามาเรียนรู้วิธีง่ายๆค่ะ ที่เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับหัวใจของเรา แล้วก็รับมือกับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างมั่นคง แล้วก็ปกป้องสุขภาพกาย สุขภาพใจในที่ทำงานของเราด้วย สิ่งแรกที่สุดในการรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษค่ะ คือการที่เราเนี่ยต้องกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน มันคือการที่เราเนี่ยบอกตัวเองแล้วก็คนอื่นค่ะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราเนี่ยยอมรับได้ อะไรคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ ไม่โอเค เพื่อปกป้องพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองค่ะ ทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางอารมณ์ด้วยนะคะทุกคน ลองนึกภาพตามแบบนี้ค่ะ เหมือนกับเรามีรั้วบ้านนะคะ ถ้าเราไม่มีรั้วบ้าน ใครๆก็จะเดินผ่านบ้านเราได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเรามีรั้วที่ชัดเจนอะ เราก็สามารถควบคุมได้ว่าใครจะเข้ามาในพื้นที่ของเราได้บ้าง แล้วก็เข้ามาได้มากแค่ไหนนะคะ การกำหนดขอบเขตก็เหมือนกับการสร้างรั้วให้กับใจของเรานั่นแหละค่ะ เรามาลองทำแบบนี้ดูนะคะ จำกัดการปฏิสัมพันธ์ค่ะ ถ้าเพื่อนร่วมงานคนไหนเนี่ยชอบนินทา หรือว่าเป็นคนชอบบ่นนู่นบ่นนี่นะคะ ชอบปล่อยพลังงานลบๆออกมาเนี่ย ลองพยายามจำกัดเวลาที่คุณเนี่ยต้องอยู่กับเขาให้น้อยที่สุดค่ะ เท่าที่จะทำได้ อาจจะใช้วิธีการหลีกเลี่ยง ไม่นั่งใกล้ๆ หรือถ้าจำเป็นต้องคุยงานด้วยอะค่ะ ก็ให้คุยเฉพาะเรื่องงานเท่านั้น แล้วก็รีบจบบทสนทนาให้เร็วที่สุด ไม่เข้าร่วมวงนินทากับเขานะคะ เมื่อมีคนชวนคุณไปนินทาคนอื่นเนี่ย หรือพูดเรื่องลบๆของคนอื่นให้เราฟังนะคะ คุณลองปฏิเสธอย่างสุภาพดูนะคะ หรือการเปลี่ยนเรื่องคุยในทันที เช่น อ่า ฉันไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่านะ หรือมาคุยเรื่องงานกันดีกว่าไหมคะ คือการที่เราไม่เข้าร่วมวงสนทนากับเขาด้วยเนี่ย จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ถูกดึงเข้าไปในพลังงานลบๆเหล่านั้น แล้วก็ยังเป็นการบอกให้คนอื่นรู้ว่าคุณไม่สนใจเรื่องแบบนี้ ก็คือไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของพลังงานลบนั้นนะคะ ปกป้องเวลาส่วนตัว คือถ้าเพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยชอบโทรมาในเวลาที่ไม่ใช่เวลางาน หรือว่าส่งข้อความมาสั่งงานคุณนอกเหนือจากเวลางานบ่อยๆเนี่ย คุณลองกำหนดเวลาที่ชัดเจนดูนะคะว่า เอ่อ คุณจะตอบหรือไม่ตอบข้อความเหล่านั้นเนี่ยอย่างไร อ่า แสดงจุดยืนเลยค่ะว่า เวลานี้เวลานี้จะตอบข้อความนะคะ แต่ถ้าหลังจากเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ตอบหรือว่าตอบช้า การปกป้องเวลาส่วนตัวเนี่ยจะช่วยให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ได้ไม่ถูกรบกวนตลอดเวลาด้วยนะคะ การที่เรากำหนดขอบเขตที่ชัดเจนเนี่ยจะช่วยให้เราปกป้องตัวเองจากพลังงานลบๆได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับใจของตัวเองได้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งเสาหลักสำคัญนะคะของภูมิคุ้มกันใจเนี่ย คือการที่เราต้องจัดการปฏิกิริยาของตัวเองค่ะ คือการที่เราเนี่ยจัดการปฏิกิริยาของตัวเอง เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานได้ แต่เราสามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้ถูกไหมคะ ลองนึกภาพตามดูนะคะ เหมือนกับเรากำลังขับรถอยู่บนถนนนะคะ และมีรถคันอื่นเนี่ยขับปาดหน้าเราอย่างกระทันหัน เราไม่สามารถควบคุมการขับรถของเขาได้ถูกไหมคะ แต่เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะโมโหจะตะโกนใส่เขาไหม หรือว่าเราจะเลือกที่จะหายใจเข้าลึกๆ แล้วขับต่อไปอย่างระมัดระวัง การจัดการกับปฏิกิริยาของตัวเองเนี่ย ก็เหมือนกับการที่เราได้เลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์นั่นแหละค่ะ ทีนี้เราจะมีวิธีการจัดการปฏิกิริยาของตัวเองเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะคะ ลองทำแบบนี้ดูค่ะ หายใจเข้าลึกๆก่อนตอบโต้ค่ะ เมื่อเพื่อนร่วมงานพูดอะไรที่ทำให้ให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจ หรือว่ามันสร้างความหงุดหงิด ให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สัก สามถึงห้า ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วคุณค่อยตอบโต้ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมีเวลาคิดมากขึ้น แล้วก็ตอบสนองได้อย่างมีสติมากขึ้น ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ ใช้เทคนิคไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาใส่ใจ คือพยายามทำความเข้าใจว่าพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษเนี่ยค่ะ มันมักจะมาจากปัญหาภายในของเขาเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงนะคะ การที่เราไม่เอาเรื่องส่วนตัวเนี่ยมาใส่ใจ จะช่วยให้เราไม่รู้สึกเจ็บปวด หรือว่าโกรธเคืองมากเกินไปนะคะ ฝึกการปรับมุมมองค่ะ แทนที่จะมองว่าเพื่อนร่วมงานคนนั้นนะคะเป็นคนแย่มากๆ ลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้างค่ะ เช่น เขาอาจจะกำลังมีปัญหาบางอย่าง อาจจะกำลังเกิดปัญหาขึ้นต่อความรู้สึก หรือความสัมพันธ์หรือคนในครอบครัวอยู่ก็ได้นะคะ หรือเรื่องเนี้ยมันอาจจะเป็นโอกาสที่เราจะใช้ฝึกความอดทนของตัวเอง การปรับมุมมองเนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นสถานการณ์ในแง่บวกมากขึ้น แล้วก็ลดความเครียดลงได้ค่ะ คือการมองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าเรื่องเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายค่ะ แต่มันก็จะยังมีเรื่องดีๆอะซ่อนอยู่ การจัดการปฏิกิริยาของตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เราไม่ถูกพลังงานลบๆของเพื่อนร่วมงานนะคะเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้ การสร้างภูมิคุ้มกันใจอะค่ะ ต้องอาศัยการจดจ่อกับเป้าหมาย แล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยควบคุมได้ ในหลักปรัชญาของสโตอิกอะค่ะ สอนให้เราควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานได้ ไม่สามารถไปกำหนดความคิด ไม่สามารถไปชี้แนะแนวทางวิธีการที่จะทำให้เขาคิดบวกขึ้นมาได้ แต่เราอะค่ะสามารถควบคุมการกระทำของเราเองได้ เราสามารถควบคุมปฏิกิริยา ควบคุมคำพูดหรือความคิดด้านลบได้ เราสามารถควบคุมได้ว่าเราจะทำงานของเราให้ดีที่สุด เราจะจดจ่อกับงานของเรา เราจะพัฒนาตนเองเนี่ยให้เก่งขึ้นในทุกๆด้านค่ะ ลองมาทำแบบนี้ดูค่ะ ให้เราเนี่ยจดจ่อกับงานของเรานะคะ พยายามมุ่งมั่นกับการทำงานของคุณให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ การที่คุณทำงานออกมาได้ดีอะค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวคุณเองนะคะ และยังจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวคุณเองด้วยค่ะ ตั้งเป้าหมายส่วนตัวค่ะ นอกเหนือจากเป้าหมายของงานแล้วค่ะทุกคน ลองตั้งเป้าหมายส่วนตัวดูนะคะ เป้าหมายที่เราไม่ต้องบอกใครอะค่ะ แต่ว่าเราอะตั้งไว้ในใจนะคะว่าเราอะอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จสักหนึ่งอย่าง อาจจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ การเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น จนเราสามารถ อ่า สื่อสารด้วย อ่า ภาษาอังกฤษได้ การมีเป้าหมายส่วนตัวค่ะ จะช่วยให้คุณมีสิ่งที่คุณอยากจะทำ แล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะก้าวเดินต่อไปค่ะ มองหาโอกาสในการเติบโต แม้ในสถานการณ์ที่มันยากลำบากค่ะ ก็มักจะมีโอกาสในการที่จะให้เราเนี่ยได้เติบโตซ่อนอยู่เสมอค่ะ ลองมองหาดูนะคะว่าคุณน่ะสามารถที่จะเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์นี้ได้บ้าง เราสามารถพัฒนาตัวเองในด้านไหนได้บ้าง การที่เราไปจดจ่อกับเป้าหมาย แล้วก็สิ่งที่เราควบคุมได้อะค่ะทุกคน จะช่วยให้เราไม่เสียเวลา แล้วก็ไม่เสียพลังงานไปกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงค่ะ อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะคะของภูมิคุ้มกันใจ คือการที่เราเนี่ยแสวงหาการสนับสนุนค่ะ การที่เราต้องรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษอยู่คนเดียวค่ะ อาจจะทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็หมดแรงไปได้ง่ายๆ ถูกไหมคะ การที่เราจะมีคนพร้อมที่จะเข้ามารับฟัง ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำเนี่ย มันจะเป็นเหมือนพลังสำคัญที่ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากไปได้ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะทุกคน เหมือนกับเราเนี่ยกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง ถ้าเราสู้คนเดียวอะค่ะ เราก็จะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนมาช่วยสู้ด้วยอะค่ะ เราจะรู้สึกมันมีแรงมันฮึกเหิม แล้วก็มีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นด้วย ทีนี้เราจะเริ่มแสวงหาการสนับสนุนได้อย่างไรอะค่ะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ พูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้ค่ะ ให้เราลองเปิดใจพูดคุยกับเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวนะคะ หรือใครก็ได้ค่ะ ที่ ที่คุณรู้สึกว่าคุยแล้วมันสบายใจ การที่ได้ระบายความรู้สึกต่างๆเนี่ยออกมาให้เขาฟังค่ะ มันจะช่วยให้เรารู้สึกปลดปล่อยความอัดอั้นตันใจ แล้วก็บางทีการที่เราได้เล่าเรื่องต่างๆที่เรารู้สึกออกมาดังๆค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยมองเห็นถึงปัญหาได้ชัดเจนขึ้นด้วย หรืออาจจะได้มุมมองใหม่ๆจากคนที่รับฟังเราไปแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราได้ด้วยนะคะ ปรึกษาหัวหน้างานหรือฝ่ายบุคคลนะคะ ถ้าพฤติกรรมของเพื่อนร่วมงานเนี่ยมันส่งผลกระทบกับงาน หรือมันส่งผล กับสุขภาพจิตใจนะคะของคุณอย่างรุนแรง ลองพิจารณาแล้วก็ปรึกษาหัวหน้างานดูค่ะ ว่าฝ่ายบุคคลเนี่ย ช่วยดูหน่อยนะคะว่าจะสามารถหาแนวทางการแก้ไขปัญหา หาทางออกให้กับเราได้อย่างไรบ้างค่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแล สวัสดิการของพนักงานทุกคน แล้วก็อาจจะสามารถช่วยเหลือเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเราได้ด้วยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่า อืม ไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ นี้ได้ด้วยตัวเองอีกต่อไป ให้คุณลองพิจารณานะ ปรึกษาที่ปรึกษาด้านจิตวิทยา หรือว่าโค้ชด้านอาชีพดูนะคะ พวกเขามีความเชี่ยวชาญในการช่วยให้เราเนี่ยรับมือกับความท้าทายต่างๆได้ การที่เราแสวงหาการสนับสนุนนะคะ จะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และมีพลังที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่มันยากลำบากได้ดีขึ้นค่ะ การสร้างภูมิคุ้มกันใจต้องอาศัยการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายนี้นะคะ เกราะป้องกันใจที่แข็งแกร่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่รู้จักดูแลตัวเอง เมื่อเราต้องเผชิญกับความเครียดจากการทำงาน หรือจากเพื่อนร่วมงาน จากเจ้านายนะคะ หรือใครสักคนที่เป็นพิษในที่ทำงานเนี่ย ร่างกายแล้วก็จิตใจของเราอะค่ะจะทำงานหนักมากๆ การดูแลตัวเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเติมพลังให้เราอยู่เสมอนะคะทุกคน ลองนึกภาพตามดูก็ได้ค่ะ เหมือนกับเรามีแบตเตอรี่โทรศัพท์นะคะ ถ้าเราใช้มันไปเรื่อยๆเนี่ยโดยไม่ชาร์จเลยอะ แบตเตอรี่ก็จะหมดลงในที่สุดใช่ไหมคะ ร่างกายแล้วก็จิตใจของเราก็เหมือนกันค่ะ เราต้องมีการเติมพลังงานอยู่เสมอ เรามาลองเติมแบตเตอรี่ให้กับตัวเองดูค่ะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ การนอนหลับที่มีคุณภาพเนี่ยมันเป็นพื้นฐานสำคัญนะคะของสุขภาพที่ดี พยายามนอนให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ร่างกายแล้วก็สมองของเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะทุกคน กินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ การกินอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยจะช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็สมองของเราค่ะ ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีพลังงานมากเพียงพอในชีวิตประจำวันนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นการออกกำลังกายที่มันหนักหน่วงเสมอไปนะคะทุกคน แค่คุณเดิน คุณวิ่ง คุณโยคะ หรือว่าคุณจะเต้นรำ สัก สามสิบ นาทีต่อวันก็ได้ค่ะ ล้วนแล้วแต่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ ช่วยลดความเครียดให้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าสมองเนี่ยจะหลั่งสารแห่งความสุข หลั่งเอนโดรฟินออกมา ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีมากขึ้น หาเวลาทำกิจกรรมที่ทำให้สบายใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การฟังเพลง การดูหนัง ดูซีรีส์ดีๆที่เราชอบสักเรื่อง หรือว่าการเล่นเกมสนุกๆ การทำงานอดิเรก หรือว่าการปลูกต้นไม้ การดูแลต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ การได้ทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ อ่า ทำให้เราเนี่ยสบายใจมากขึ้น มันจะเป็นเหมือนการเติมพลังใจให้กับเราได้ดีมากๆเลยค่ะ การที่เราดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะทุกคน จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันใจของเราให้แข็งแกร่งจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ทำให้เราเนี่ยมีพลังที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆในที่ทำงานได้อย่างมั่นคง เมื่อเราได้เรียนรู้แล้วก็นำวิธีง่ายๆเหล่านี้ค่ะ ไปใช้สร้างแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับหัวใจของเรา จนทำให้เรามีภูมิคุ้มกันใจแล้วอะค่ะ ชีวิตของเราจะได้รับประโยชน์มากมายเลยนะคะทุกคน ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ ส่งผลดีกับคุณภาพชีวิต คุณภาพงาน ทุกอย่างในภาพรวมนะคะ มันจะดีหมดเลยค่ะ วันนี้วันใหม่หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้วิธีง่ายๆ ในการสร้างภูมิคุ้มกันใจให้แข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นพิษกันแล้วนะคะ การมีจิตใจที่เข้มแข็งอะค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดนะคะทุกคน แต่มันหมายความว่าเราจะสามารถฟื้นตัวจากความเจ็บปวดนั้นได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงค่ะ ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะทุกคน ไม่ต้องทำทั้งหมดในคราวเดียวก็ได้ ไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่วันใหม่พูดให้ฟังก็ได้ค่ะ แต่ให้คุณลองทดลองทำทีละเล็กทีละน้อย ทีละขั้นทีละตอนค่ะ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ และขอให้คุณมีภูมิคุ้มกันใจที่แข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับทุกเรื่องราวในชีวิต แล้วก็ก้าวไปสู่วันใหม่ที่สดใส และมีพลังสำหรับคุณเสมอค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องวันใหม่ของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย